มีราชโองการมาแล้ว ฝ่าบาทได้ยินว่าท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ซ้ำยังมีผลงานในเมืองซีจิ๋ว เป็นที่พอพระทัยนักเจ้าอย่าไปเข้าเฝ้าซะหน่อยไหม
ข้าใฝ่ฝันอยู่ทุกวัน
ฮ่องเต้ให้ข้าเข้าเฝ้าโดยไม่ต้องปลดอาวุธ
หม่อมฉันเป็นทายาทจงซานจิ้งอ๋องซึ่งเป็นโอรสพระเจ้าเก่งเต้ มีปู่ชื่อเล่ายงบิดาชื่อเล่าหงพะยะค่ะเอาประวัติราชวงศ์มาให้ดูหน่อยสิ
พระเจ้าเก่งเต้มีโอรสสิบสี่องค์ องค์ที่เจ็ดคือจงซานจิ้งอ๋องเล่าเส้งเล่าเส้งเป็นบิดาเล่าเจงเล่าเจงเป็นบิดาเล่ายางเล่ายางเป็นบิดาเล่าเล็กเล่าเล็กเป็นบิดาเล่าลวนเล่าลวนเป็นบิดาเล่าเองเล่าเองเป็นบิดาเล่าปุ๊กอี้เล่าปุ๊กอี้เป็นบิดาเล่าหุยเล่าหุยเป็นบิดาเล่ายงเล่ายงเป็นบิดาเล่าหงถัดจากเล่าหงก็คือเล่าปี่ทูลฝ่าบาทเล่าปี่เป็นนัดดารุ่นที่สิบแปดของพระเจ้าเก่งเต้
ตามลำดับอาวุโสแล้วถ้าเป็นอาของข้าเชียวเหรอ